จิวหลานกำลังกินอะไรนั่นมันมันฝรั่งดิบนะ เอาล่ะหนูอยากกินเฟรนช์ฟราย จานนี้มันง่ายมากทุกคนทำได้แน่นอน 100% ฉันต้องการน้ำมันแน่ๆใส่ลงไปเลย เอาฝาออก เทลงไปในกระทะ เยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดี จากนั้นเทเฟรนช์ฟรายสำเร็จรูปลงไปไม่ต้องหั่นให้เสียเวลาด้วย โอ้ยน้ำมันกระเด็นไม่นะ เดี๋ยวย่าจะช่วยเดี๋ยวนี้เราต้องการถังดับเพลิง
Oh my god.
โอ้โทษทีจ้าจิวมันเยอะเกินไปหน่อยนะ
Sorry.
เดี๋ยวย่าเช็ดออกให้นะจ๊ะมานี่เลย ไม่เลยค่ะคุณย่าหนูจัดการเองได้ แล้วเกิดขึ้นอะไรกับมันฝรั่งของฉันนะ มันเต็มไปด้วยโฟมแถมยังไหม้อีกด้วยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วจริงด้วยฉันมีคิดแคทอยู่ในกระเป๋าเสมอเลย เราแค่ต้องสับมันเป็นแท่งๆมันดูไม่ต่างจากเฟรนช์ฟรายจริงๆด้วยเพียงแค่มันเป็นช็อกโกแลตเท่านั้น ตอนนี้ก็กลายเป็นแท่งแล้ว น้องสาวของฉันต้องชอบมันแน่นอนดูสิ แล้วก็วางไว้ในจาน แล้วจะขาดซอสได้ยังไง แต่ว่ามันคือน้ำเชื่อมช็อกโกแลตนะสิใช้ได้แน่นอน สมบูรณ์แบบชอบไหมคะ
No.
นั่นมันสยองมากเราต้องกำจัดเฟรนช์ฟรายแช่แข็งออกไป เราต้องการมันฝรั่งธรรมดา จากนี้แค่เอาเปลือกออกแล้วก็หั่นเลยอย่างมืออาชีพนะ มันง่ายมาก คิดว่าฉันจะไม่ทำมันฝรั่งธรรมดาใช่ไหมล่ะแน่นอนว่าใช่ ฉันมีความคิดที่แปลกใหม่อยู่เสมอเลยใช้สูตรอาหารแบบจีนโบราณ วางมันฝรั่งไว้ตรงกลางตะเกียบ แล้วก็หั่นแบบนี้ จากนั้นใช้ไม้เสียบ เยี่ยมมากต่อไปก็เอาไปใส่เตาอบได้แล้วก็รอ โอ้นั่นมันเจ๋งมากส่วนย่าตัดสินใจแล้วเอามันฝรั่งไปต้ม แบบนี้มันสะดวกกว่าเยอะเลย จากนั้น ก็บดด้วยส้อม และสูตรนี้ส่งต่อให้ย่าโดยคุณแม่และแม่ก็ได้จากคุณย่าและก็อีกหลายๆคนเลย แต่ว่าช่างเถอะ ต่อไป ใส่เกลือด้วย เติมแป้งเล็กน้อย และก็จากนั้นผสมให้เข้ากัน เยี่ยมมากเราได้แป้งจากมันฝรั่งแสนอร่อย จากนั้นวางบนเสื่อและรีดเป็นแผ่นบางๆ บางบางกว่านี้ จากนั้นตัดเป็นวงกลมด้วยแก้วใบโปรดใบนี้ของย่าเอง เป็นวงกลมที่สมบูรณ์แบบ จากนั้นทำหน้ายิ้มเพื่อให้หลานสาวของย่ามีแต่ความสุขอยู่เสมอ เข้าใจใช่ไหมล่ะ จากนั้นเอาไปเข้าเตาอบเพื่อให้สุกได้ เปิดเครื่องและก็รอ มันฝรั่งแสนสวยของฉันพร้อมแล้ว และกลิ่นมันก็หอมวิเศษมาก แต่ว่าฉันไม่เสิร์ฟมันฝรั่งโดยไม่มีซอสหรอกนะ ฉันทำซอสมะเขือเทศแบบโฮมเมดเอง หั่นมะเขือเทศ จากนั้นใส่ลงไปในเครื่องปั่น เปิดเครื่องและปั่นให้ละเอียดที่สุดในโลก เยี่ยม เทลงในถ้วย และตกแต่งด้วยผักชี แค่นี้ก็สมบูรณ์แบบ น่ากินมากเชฟ และของย่าเป็นยังไงบ้าง หิว นี่ไม่ใช่สำหรับหลานนะ เอาจมูกออกไปได้แล้ว ต่อไปนี้ย่าจะใช้ซอสมะเขือเทศแบบธรรมดาเท่านั้น ดูนี่สิมันออกมาเป็นทรงผมสวยๆ ย่าทำออกมาได้น่ารักมาก งั้นก็ได้เวลาเอาไปให้โมนิก้าชิมกันแล้ว โอ้ อันนี้ดูตลกจังเลยอะ งั้นมาลองกัน อร่อยมากๆ หนูอยากกินอีกเลยนะเนี่ย สุดยอดเลยคุณย่าเก่งที่สุด แล้วนี่คืออะไร โอ้ว้าว เหมือนเฟรนช์ฟรายจากแมคโดนัลด์เลย งั้นมาลองกันกับซอส โอ้ว้าว มันคือคิทแคทกับน้ำเชื่อมช็อกโกแลต เจ๋งไปเลย sis อ๋อแล้วเชฟทำอะไรมา มันดูไม่ธรรมดาเลยเพิ่งเคยเห็น แต่รสชาติก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ และซอสก็ต้องลองด้วย ก็มีแล้ว แค่ซอสธรรมดา งั้นหนูขอเลือกผู้ชนะคือคุณย่า ย่าเหรอ จริงเหรอเนี่ย โอ้ ย่าดีใจจังเลย มากอดกันหน่อยทุกคน หลานรักของย่า ย่าดีใจจังเลย และครั้งนี้หนูน้อยต้องการอะไรกันนะ ในครั้งนี้หนูต้องการแซนด์วิช ไม่มีปัญหา ฉันทำได้อยู่แล้ว มันสบายมาก เมื่อตอนที่ย่ายังเป็นเด็ก ย่าคว้าแชมป์การแข่งขันทำแซนด์วิชประจำตำบลมาแล้ว ตอนนั้นย่าทำแซนด์วิชได้ 154 อันเลยนะใน1 นาทีนะ แล้วก็เอาให้คนทั้งตำบลกิน โอ้แม่จ๋า ย่าเกือบหัวใจวายนะ
Thank you.
งั้นก็ขอบคุณนะ กลับมาทำอาหารกันต่อดีกว่า ย่าจะทำแซนด์วิชไส้เนยถั่ว และก็แยมสตรอเบอรี่ที่เป็นสูตรเด็ดของย่าเอง
Ouch!
โมนิก้าหลานน้อยของย่าชอบกินจนแก้มป่องเลย แล้วก็กินเนยถั่วตอนกลางคืนด้วย หลานต้องชอบแซนด์วิชของย่าแน่นอน จากนั้นก็หั่นครึ่งเพื่อให้ทานได้อย่างสะดวกนะ ย่าพร้อมแล้ว โอ้ น่ากินจังเลยค่ะคุณย่า ฉันอยากกิน โอ้เข้าใจแล้ว ทั้งหมดสำหรับน้องโมนิก้าเท่านั้น เอาล่ะ หนูก็ทำให้น้องโมนิก้าได้เหมือนกัน มันคือผลงานชิ้นเอกที่ต้องชนะแน่นอน แบบคลาสสิกตลอดกาลด้วยแฮมและก็ชีส สมบูรณ์แบบยิ่งสูงก็ยิ่งดี ตอนนี้เรามาเพิ่มมายองเนส เพื่อไม่ให้แห้งเกินไป สุดยอด จากนั้นเอาไปจุ่มในชีโตสที่ฉันชอบแค่ต้องบดมันนิดหน่อย มันจะออกมาเป็นเกล็ดขนมปังที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เทลงไปเลย แต่นี่มันยังไม่หมดนะ ต้องทอดแซนด์วิชในน้ำมันด้วย เราเอาน้ำมันมา เพื่อมาทอดมันชีสจะได้ยืดยาวไปถึงเมืองจีนเลย จากนั้นก็จุ่มลงไป แล้วก็ทอดให้ทั่วทุกด้าน ของกินแสนอร่อยของฉันสุกแล้ว หวังว่าโมนิก้าจะพอใจนะ เจ๋งมากเลยจิว ทำไมถึงจ้องมองฉันแบบนั้น ฉันเริ่มทำแซนด์วิชตั้งนานแล้วนะ แต่ขนมปังที่ซื้อมาจากร้านของทุกคนมันน่าขยะแขยงนะ เพราะอย่างนั้นฉันทำขนมปังด้วยตัวเองไม่ใช่แค่อร่อยเท่านั้น แต่ยังสวยงามอีกด้วย วันหนึ่งโมนิก้าบอกความลับกับฉันว่าเธอชอบทุกอย่างที่เป็นสีรุ้ง เพราะอย่างนั้นฉันจึงตัดสินใจทำขนมปังสายรุ้งให้กับหนูน้อยของเรา และเธอควรได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ตอนนี้เหลือแค่ต้องเอาไปอบเท่านั้น ดีนะที่ฉันมีเตาอบที่ทรงพลังที่สุดนะ แค่ไม่กี่นาทีก็สุกแล้ว กลิ่นหอมจังเลย โอ้ เชฟทำผลงานชิ้นเอกออกมาแล้ว ขอบคุณค่ะ แต่ว่านี่ยังไม่หมดนะ เราต้องตัดขนมปังเป็นแผ่นๆ และจากนั้นก็มาทำไส้กัน ฉันต้องการชีสสีรุ้งเพิ่มอีกด้วย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฉันโดยเฉพาะ เหมือนทุ่งหญ้าสำหรับยูนิคอร์นเลย พอขูดใส่ขนมแล้วก็เสิร์ฟได้ กินให้อร่อยนะ โอ้โห แซนด์วิชแต่ละจานไม่เหมือนกันเลย อันนี้ใหญ่มาก ดูสดใสและน่ากินมากเลย แต่รสชาติก็ไม่ธรรมดา และอะไรอยู่ข้างใน ชีสกับแฮม ของโปรดเลย นี่มันต้องอร่อยจนต้องเลียนิ้ววิเศษมาก ไปกันต่อ อันนี้ดูเรียบง่ายแต่ต้องอร่อยแน่นอน โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย แล้วนี่คืออะไร เป็นครั้งแรกที่เคยเห็นเลยนะเนี่ย มันคือแซนด์วิชสีรุ้งอะมาลองกัน มันดูว้าวแต่รสชาติไม่เท่าไหร่อะหนูตัดสินใจแล้ว พี่สาวแล้วก็แซนด์วิชชิ้นใหญ่ของเธอชนะ อร่อยแบบลืมไม่ลงเลย ใช่แล้ว ฉันเก่งที่สุด ฉันไม่อยากรบกวนใครนะ แต่โมนิก้าวาดรูปเสร็จแล้ว แล้วมันคืออะไร เธอต้องการอะไรล่ะ โอ้ มันคือไข่ดาว เชฟเป็นมืออาชีพเรื่องนี้อยู่แล้ว คุณย่าทำได้ทุกอย่าง และพี่สาวคิดอะไรอยู่นะ จิวทำไมระบายสีแบบนั้นล่ะ ต้องทำอาหารนะ ใช่ค่ะหนูรู้อยู่แล้วนะ แต่ว่าแค่หนูไม่อยากตอกไข่จริงๆนี่ น่าสงสารจังเลยฉันขอโทษ โอ้เปลือกไข่ตกลงไปด้วยอะต้องเอาออก ไม่งั้นโมนิก้ากินไม่ได้ น่าขยง เพิ่มความร้อน แล้วก็มาดูกัน หลานย่าเก่งจริงๆ ตอนนี้ย่าจะทำไข่ดาวที่น่าสนใจมากกว่าให้ดู ย่าต้องการพริกหยวกสีเหลือง เอาของที่ไม่จำเป็นออกไป แล้วก็หั่นเป็นวงแหวนแบบนี้ จากนั้นใส่วงแหวนที่ได้ลงในกระทะ แถมเรายังกินมันได้อีกด้วย เปิดเตา เทน้ำมันลงไป แล้วก็ใส่พริกได้ จากนั้นก็เอาไข่มา โอ้จิวหลานวาดไข่เล่นหมดเลยเหรอ ทำไมย่าไม่เห็น จากนั้นตอกไข่ลงไปในพริก แล้วก็รอให้สุกได้ แค่ไม่กี่วินาที ดูนี่สิว่ามันจะเป็นยังไง มันคล้ายเหมือนดอกไม้เลย ใส่ลงไปในจานแล้วก็พร้อมแล้ว ขอทางหน่อยค่ะคุณย่า ฉันต้องการไข่2-3 ฟอง ตอกใส่ชาม แค่3 ฟองก็พอแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการอุปกรณ์ใหม่เพื่อเอาไข่แดงออกจากไข่ขาวได้ง่ายๆ ดูสิมันสะดวกมาก อะไรเหรอจิวอยากเล่นงั้นเหรอ เอาไปสิ โอ้นี่มันเจ๋งจังปลาตัวนี้ตลกมากๆ ดูนี่สิ มันจะกินฉัน สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ทำให้เด็กมีความสุขได้ แต่ฉันต้องการเครื่องผสมที่ดีเพื่อตีไข่ขาวให้เป็นฟอง โอ้ใช่แล้ว นี่แหละที่เราต้องการ จากนั้นตักใส่กระดาษเตาอบ
Yes.
แล้วก็เอาไปอบให้สุกได้ คงใช้เวลาสักหน่อยเท่านั้นเอง จิวอยากดูอะไรมะ มันคือกระต่ายแต่ฉันไม่ให้เธอหรอก ฉันต้องใช้กระต่ายตัวนี้เพื่อทำไข่ดาวรูปกระต่ายนะ มันต้องออกมาสวยงามแน่นอนแถมอร่อยยิ่งด้วย เทไข่ขาวลงไป อย่าลืมไข่แดงด้วย เพราะมันคือดวงตา เท่านี้ก็เรียบร้อย โอ้ฉันได้กลิ่นไม่ไหม้จิวให้ตายเถอะฉันลืมไปเลยทำยังไงดีอะไหม้หมดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะมันเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีความคิดฉลาดฉลาดแล้วล่ะ ฉันสามารถทำไข่ดาวจากโยเกิร์ตได้ ฉันเคยเห็นใน TikTok นะ โอ้ขนมไม่เหลือเลยไม่ใช่วันของฉันจริงๆ ช่างเถอะใส่โยเกิร์ตลงไปในจานเลย ให้เหมือนไข่ดาว และจากนั้นฉันต้องการลูกพีชจากขวด เดี๋ยวก่อนที่รักให้ย่าช่วยเปิดนะ โอ้ เปิดไม่ได้นะสิ มันแน่นมาก ขนาดเชฟยังเปิดไม่ได้ เร็วเข้าเปิดสิ โอ้ โอ้โห แล้วนี่คืออะไร น่าสนใจจัง มันเปิดง่ายด้วย กลิ่นก็หอม น้องสาวนี่มันของพี่ขอบใจนะ หนูยังไม่ได้ลองเลย ดูนี่สิคะโมนิก้าเปิดขวดได้ แล้วทุกคนบอกว่าเธอยังเป็นเด็ก เอาล่ะฉันต้องการลูกพีชครึ่งลูก และนี่จะเป็นไข่แดง ไม่ต่างจากไข่ดาวของจริงเลย แต่ฉันต้องการผักใบเขียว มาสร้างสนามหญ้าบนจานและจะมีกระต่ายน้อยอยู่บนนั้น และไข่ของฉันก็อบสุกแล้ว ใส่ลงไปในจานให้เหมือนเมฆ และจากนั้นใส่ไข่แดงลงไปเป็นดวงอาทิตย์ สมบูรณ์แบบทุกอย่างพร้อมแล้ว โอ้โห ดูน่ากินจังเลย มาลองกัน เราคงกินจานนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีมีดกับส้อม มาลองไข่ดาวของคุณย่ากัน มันก็ดูไม่เลว และรสชาติ ก็ไม่แย่นะ ขอบคุณค่ะคุณย่า โอ้ย่าดีใจ โอ้โห แล้วนี่คืออะไร มันดูไม่เหมือนไข่เลยอะแต่มันดูเจ๋งมาก หนูไม่เคยลองมาก่อนน่าสนใจจัง หนูชอบ แล้วนี่คืออะไร โยเกิร์ต สุดยอด เหลือจานสุดท้ายจากเชฟ โอ้โห นี่มันคือรูปภาพจากไข่เลย มาลองกัน อร่อยมากๆ และนี่คือก้อนเมฆใช่แล้ว มันนุ่มมากเลยอะเจ๋งมาก และแน่นอนเชฟชนะ ในที่สุด พรสวรรค์ของฉันเป็นที่ยอมรับ ขอบคุณมากเลยนะคะทุกคน หนูอิ่มแล้ว นี่คืออาหารมื้อแรกของเราเหรอ เยี่ยมไปเลย ว้าว เค้กอลังการมาก ฉันหวังว่าฉันจะได้กินมัน ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว เราเข้ากินกันเถอะ ใจเย็นจูลี่ เรายังไม่ดูการ์ดของเราเลย เอานี่เอาไป อเล็กซ์พูดถูก มาดูการ์ดกันเถอะ เยี่ยม ฉันได้เลีย ส่วนฉันได้การ์ด อ๋อแต่เป็นว่าฉันถูกห้ามไม่ทำอะไรเลย เซ็งสุดๆ แต่ฉันจะยอมนั่งอยู่เฉยๆได้ไง อย่างน้อยก็ขอให้ฉันได้กินครีม อร่อยจัง นี่มันผิดกฎนะจูลี่ เธอทำแบบนั้นไม่ได้ เธอห้ามทำแบบนั้นอีกนะ ไม่งั้นฉันจะไม่มีอะไรให้เหลือให้เลีย เยี่ยม นี่มันอร่อยสุดๆ ว้าว มันมีครีมเยอะมากเลย เธอเลียมันไม่รู้จบเลย โอ้พอได้แล้วอเล็กซ์ ตาฉันแล้ว มิลาพูดถูก เธอกินเยอะแล้วนะวันนี้ ฉันมีครีมติดอยู่ที่จมูก เยี่ยมไปเลย ฉันได้กินเพิ่ม ฉันไม่รู้เกี่ยวกับเธอ แต่ฉันมีบางอย่างที่ให้กินแน่นอน พระเจ้า นี่มันอร่อยมากเลย ตอนนี้ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้ว ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว เราต้องเข้าไปขวางก่อนที่เธอจะกินหมด แบ่งให้เราด้วยนะ ฮะแน่นอนว่าไม่ ฉันไม่แบ่ง งั้นเหรอ งั้นก็กินให้หมดนะ มิล่า ปล่อยฉันอเล็กซ์ เธอมีครีมเต็มหน้าเลย นี่มันไม่ตลกเลยนะ ตอนนี้เธอก็จะได้มันเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เราอยากได้ไม่ใช่เหรอ เธอปาเข้าตาจูลี่จังๆ นั่นตลกสุดๆ แล้วเธอกำลังทำอะไรนะมิล่า เธอทำตัวเองนะ มาต่อกันเถอะ เรามีจานไหม
Okay.
ทางนี้ให้ฉันเปิดนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย มันคือกระบองเพชร ว้าว มันดูเจ๋งมากเลย ฉันว่ามันมีหนามแหลมมากอ๋อเจ็บจัง เธอไม่ควรจับกระบองเพชรด้วยมือเปล่านะ ดีนะที่ฉันมีพลาสเตอร์ มาพันนิ้วเธอกัน แล้วเข้า ขอบคุณมากนะ ฉันจะทำยังไงดีถ้าไม่มีเธออเล็กซ์ เอาล่ะนะ ดีขึ้นเยอะเลย มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง เยี่ยม ฉันไม่ต้องยุ่งกับกระบองเพชร ไม่จริง ฉันต้องเลียมัน ส่วนฉันต้องการ และฉันก็อยากดูมัน จัดการเลยมิล่า เอาไม่นะ เธอก่อนเลย ฉันอยากให้เธอนะ ฉันให้เธอ เอาไปสิ โอ้ยพอกันที หัวฉันหมุนเป็นลูกข่างเลย มาตัดสินกันอย่างยุติธรรมว่าใครจะชนะ เป็นความคิดที่ไม่เลวนะ มาลองดูกันจูลี่ เยี่ยมฉันชนะ เธอเริ่มก่อนเลย อเล็กซ์ เธอไม่ต้องแนะนำกันได้ เราทำได้ดีไม่ต้องมีเธอ มันเจ็บมาก มันกำลังข่วนลิ้นของฉัน ดูสิ มันแทงลิ้นฉันเข้าไปแล้ว นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันก็แค่แกล้งพวกเธอ แล้วพวกเธอก็เชื่อสนิทเลย ไม่ตลกเลยนะ จูลี่ เรียกทีสิ ไม่เอาอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีความคิดดีๆแล้ว เราก็แค่ต้องโกนหนามของกระบองเพชรออก แล้วมันจะได้ไม่แหลมอีกแล้ว ฉันว่าโหมดนี้มันอ่อนเกินไป ฉันลองโหมดเทอร์โบ เยี่ยมมันต้องได้ผลแน่ๆอย่างนี้ฉันจัดการกับหนามได้แน่นอน เอาล่ะนะ พวกเธอดูสิมันได้ผล ฉันชอบมันฉันอยากตกแต่งกระบองเพชรเลยอ๋อพอสักที หนามมันกระเด็นมาที่เรา เสร็จแล้วเธอพูดว่าไงนะ อ๋อน่าอึดอัดจัง ใช่แล้วเร็วเข้าเลียกระบองเพชรได้แล้ว ก็ได้ก็ได้ แต่ฉันไม่กังวลแล้ว เพราะตอนนี้แบบทดสอบมันไม่ได้ยากแล้ว เรียบร้อย ไม่ว่าฉันผัดวันประกันพรุ่งยังไงก็ถึงตาฉันแล้ว ฉันต้องรีบทำมันแล้วๆแล้วก็แค่ลืมมันเหมือนกับฝันร้ายอ้ายเหม็นเขียวสุดๆ ฉันไม่ชอบมันเลย มันตลกมากที่ได้ดู มิล่าเธอทำแบบนั้นได้ยังไงกัน อ๋อโทษทีนะอเล็กซ์ ฉันห้ามตัวเองไม่ได้นะ เก็บนี่ไม่เป็นบทเรียนสำหรับเธอเลย มาแล้วจานใหม่ของเรา เดี๋ยวฉันเปิด มันคือจุปเปอร์จุบยักษ์เยี่ยมไปเลย ว้าว อันบารัมเลย หวังว่าอย่างน้อยฉันจะได้เลีย มาสลับการ์ดกันเพื่อความยุติธรรมเถอะ เยี่ยม ฉันได้กินอมยิ้ม ก็ฉันไม่ได้แม้แต่จะลอง เย้ ฉันได้เลียจุ๊บปะจุ๊บ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย อย่าโมโหนะมิล่าก็มันช่วยไม่ได้ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว โทษทีอเล็กซ์ แต่ฉันเป็นคนเริ่ม ก็ได้หลังจากเธอเธอยังขยับมาใส่ฉันทำไม ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ จูลี่เธอกัดก้อนน้ำตาลไม่ได้นะ เธอกำลังทำอะไรนะเธอเสียสติไปแล้วเหรอ เธอไม่สามารถทุบจุ๊บจะไม่แตกได้นะ เดี๋ยวเราก็รู้กัน ฉันจะเอาค้อนปอนออกมา มีสติหน่อยสิจูลี่ ฉันขอร้องละ ไม่มีทาง ค้อนปอนแตกละเอียดเลย แผนของเธอล้มเหลว เอาอมยิ้มมาให้ฉัน ฉันรู้วิธีจัดการมัน ฉันก็อยากเลียมันด้วย พอสักทีแต่เหมือนว่ามันต้องใช้เวลานานมาก ฉันไม่รู้ว่าทำอะไรดี บางทีทาเล็บดีไหม เสร็จแล้วทำอะไรต่อดี เดี๋ยวฉันของีบสักหน่อย ไม่ยังไม่เสร็จอีก อเล็กซ์นี่มันนานกันไปแล้วนะ มาเพิ่มความเร็วกันดีกว่า มิลาเอาอมยิ้มของฉันขึ้นมานะ ใจเย็น ฉันไม่ได้เอามันไปไหนสักหน่อย ฉันก็แค่อยากจะช่วยเธอ นี่มันเจ๋งมากเลย มันทำให้ฉันกินอมยิ้มได้เร็วมากขึ้น เยี่ยม มันกำลังหดเล็กลง เหลืออีกไม่เยอะแล้ว แบบนี้นะที่ฉันต้องการ เอาอมยิ้มมาให้ฉันนะ เล็กมากเลย ขอบคุณกันสักหน่อยที่ยังเหลือให้ ขอบคุณอเล็กซ์ นี่มันอะไรกัน มันมีอะไรอยู่ข้างในอมยิ้มด้วย รู้แล้ว มันคือหมากฝรั่ง โอ้เยี่ยมไปเลย นี่ไงล่ะ ฉันน่าจะได้กินมัน จูเลียตเธอไม่ควรเป่าลูกโป่งใหญ่ขนาดนั้นนะ เอาไม่นะ ลูกโป่งแตกเลย อเล็กซ์ดูเหมือนว่าเธอจะพูดถูก ฮ่าจูลี่หน้าเธอมีแต่หมากฝรั่ง เธอว่ามันมีกลิ่นอะไรเน่าๆแถวนี้ไหม ฉันได้กลิ่นมาจากใต้ฝา จูลี่เธอคิดถูก ฉันกลัวที่จะจินตนาการว่าอะไรข้างในเธอเปิดฝาทำไม พวกเรากำลังจะขาดอากาศหายใจ แต่ต้องมีใครสักคนที่ต้องกินปลานี่อยู่ดี งั้นเรามารีบกันเถอะ เอาไม่นะ ฉันต้องเลียมัน ส่วนฉันต้องกัดมัน ไม่ต้อง ฉันมีความสุขสุดๆเลย เย้อ๋อหัวฉัน ฉันคิดว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะสนุกเลยมิลล่า ถ้าเธอกังวลมากนะอเล็กซ์ เดี๋ยวฉันเริ่มก่อน อี ปลานี่จะดีกว่าถ้าไม่เข้าใกล้มัน ถ้าเปลี่ยนใจแล้วเหรอที่จะเลียมันไม่ได้นะ ก็ได้ก็ได้ เราต้องเล่นตามกฎ ไม่ ฉันขอเปลี่ยนใจ ฉันขอไม่เลียดีกว่า ทำไมล่ะ เพราะว่าฉันกลัวนะสิ แต่ฉันไม่ใช่คนขี้ขลาด ฉันจะพยายามอีกครั้ง อเล็กซ์ไหวนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอนะ ฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วยสักหน่อย งั้นก็ตาเธอแล้ว แต่เธอก็หนีไม่พ้นแล้ว เธอทำแบบนั้นทำไมจูลี่ มันน่าขยะแขยงสุดๆ ตอนนี้เราก็เสมอกันแล้วอเล็กซ์ <laughs>